คนไทยไม่ทิ้งกัน
ช่วงอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้ สนับสนุนโดย รวมพลังสู้หวัด ใหม่ ครีมเปลี่ยนสีผม Excellence จาก L'Oreal Paris
มาถึงช่วงนี้ค่ะ ในช่วงอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้แต่ที่เห็นนี้นะคะไม่ใช่ยานอวกาศแต่อย่างใดค่ะ แต่เป็นผลงานของน้องๆนะคะกับโครงการประกวด Seagull Design Contest ปีที่ 3 ค่ะ ที่บริษัทไทยสเตนเลสสตีลนะคะเขาได้จัดขึ้นค่ะ และเจ้าของผลงานก็ยืนอยู่ข้างๆการ์ตูนแล้วนะคะ ขอต้อนรับเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องอรรถวัฒน์นะคะ เตโชตานนท์นะคะหนึ่งท่านค่ะ และน้องนิตินะคะ บุญจิตเมตตาค่ะ และ คนสุดท้ายนะคะน้องผู้ชงคหสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆนักเรียน
มีผลงานมาด้วย
โอ้โห นี่ค่ะเจ้าของผลงานนะคะทั้ง3ท่าน
ครับ
อาจารย์เห็นแล้วอย่าคิดว่าเป็นยานอวกาศ ตอนแรกตูนเห็นบอกใช่เลย
ไหนฮะมันใช้ยังไงเดินป่าแล้วมันจะดียังไงไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อย
3 รางวัลนี้เขาได้3 รางวัลดูจากอนุก่อนดีไหมคะ
ครับ 1 2 3นะฮะ
นี่ค่ะรางวัลที่ 3 รองอันดับ2นะคะ
รองอันดับ 2 ครับ
อันนี้ชื่อว่า
Move ครับ
มูไปไหนคะ
Move
Move เป็นชื่อที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของจินตนาการการท่องเที่ยวครับ
ครับ โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
โอ้โหล้ำลึกมากเลยนะคะแล้วอันนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
อ้าว
ก็คือสามารถสะพายได้ครับ มันมีสาย
ค่ะ
รวมปุ๊บสะพาย
สะพาย
ค่ะ
ครับแล้วเปิด
แล้วพอเราถึงสถานที่ตั้งแคมป์เราปุ๊บเราก็แยกออกมาใช้ทำอาหาร
มีอะไรบ้าง
แต่อย่างอื่นขอบอกก่อนนะคะพี่แอดค่ะขอบอกก่อนว่านี่เป็นแค่โมเดล
มีอะไรบ้างฮะมีอะไรบ้าง เป็นต้นแบบนะครับ
มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
อะไรบ้างฮะ
ตัวบนนี่เป็นกระทะนะครับ กระทะกับหม้อ
ค่ะ
กระทะ
ในตัวเดียวกันเพราะเป็นกระทะทรงสูง
อ๋อ อ๋อ
ด้านในเคลือบ non-stick ทำให้ล้างออกง่าย
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้เป็น
เป็น เหมือนปิ่นโตครับแต่เป็นชั้นเดียวครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคแล้ว
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นเตาแก๊สนะ
ก็นี่แหละครับ
อ๋
ครับ
อ๋อเตาแก๊สเลยนะฮะอ๋อ
อ ก็เรียกได้ว่า1ชิ้นนี่ทำได้หลายอย่างเลย
ครับ
ดูไม่ออกเลยนะคะ
ตะหลิวฮะตะหลิวตะหลิว
ตะหลิวนี่ก็คือความจริงอันนี้จะเป็นด้ามตะหลิวครับเอาไว้จับกับอันนี้
อ๋อ
แต่หลิวไม่มีใช้มือเคี้ยวค่ะ
อุ้ยอันนี้ว่าทำไงครับแล้วนี่เป็นเตาแก๊สเหรอครับ
อ่า
ทีนี้อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกระติกน้ำ
ค่ะ
อ๋อ
คืออันนี้จะสามารถ
อ๋อ
adapt การใช้งานได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราออกไปเล่นกีฬาโลดโผนขี่จักรยาน
ครับ อ่า
ค่ะ
เราสามารถเอาเนี่ยสะพายติดตัวเราไปได้
อ๋อกระติกน้ำอันนี้เตาแก๊ส
หรือว่าถ้ากินอาหารแล้วติดคอมีน้ำเลยไม่ต้องไปไหน
อย่างนี้
เรามาดูทางนี้บ้างดีกว่าไหมคะอันนี้ตอนแรกตุนเห็นนี่
ครับอันนี้คือรองอันดับ2 นั่นรองอันดับ 1
คิดว่าเป็นจานดาวเทียมแต่ไม่ใช่เป็นอะไรคะ
ไอตัวผลงานนี้ชื่อว่า Happy Burn นะฮะ
ครับ
Happy Burn
ครับผม
Happy Bird เอาเข้ามาใกล้ๆอธิบายหน่อย
อันนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ครับคือคำว่า Happy Burn เนี่ยมันมาจากคอนเซปต์ของมันที่ว่า กลุ่มนักท่องเที่ยวของผมเป็นกลุ่มที่เขาเดินป่าผจญภัย
อืม ฮะ
อืม
ซึ่งลักษณะการท่องเที่ยวของเขาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
การที่เราเอา product ไปอำนวยความสะดวกให้เขาเนี่ย
อืม
มันดูค่อนข้างจะยากเพราะเขาต้องการความ
อ๋อ
การผจญภัย
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเลยท้าทายที่ว่าให้ผมทำ
ครับ
product ลงไป
อืม
ให้สอดคล้องกับลักษณะการท่องเที่ยวของเขา
ฮะ แล้วมันยังไงฮะนี่มันพับได้มันพกได้อะไรยังไงเตา
ครับผม
มันพับได้ไหมอันนี้
แก๊สมีไหมหรือยังไงฮะ
คือในลักษณะการพกพาคือทุกอย่างมันจะถูกรวมเก็บไว้ในชิ้นนี้
ครับ
อ
ชิ้นเดียว
ค่ะ
ครับ
๋อคือทุกอย่างที่เราต้องการใช้จะอยู่ในนี้แล้วอันนี้
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละฮะ
เนี่ย
มันปิดด้วยป่ะคะ
เอ๊ะมีอะไรเดนี่มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะคืออะไรฮะ
ครับผม ครับผม ซึ่งประกอบไปด้วยเตาย่างหลักคือจะมี 2หลุมที่สามารถแบ่งใช้งานได้2ช่องนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับขออนุญาตนะฮะให้กล้องได้จับได้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้สองหลุม
ครับผมแล้วก็มีตะแกรงย่างที่เคลือบสาร
อันนี้
non-stick
ครับ
เทฟลอน2ด้าน
ครับอ๋อ
แล้วก็มีถ้วยแบ่งที่สามารถใช้งานได้เป็นฝาได้ซึ่งออกแบบการจับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะโดย
ครับ อ๋ออย่างนี้นะฮะครับ
ครับใช้รองแบบใช้เป็นถ้วย
แล้วพับเก็บได้ไหมฮะพับเก็บพกง่ายไหมฮะ
ตัวนี้เป็นโมเดลอย่างพับ
เอาเป็นโมเดลเป็นอย่างนี้
แล้วนี่ก็ได้รางวัล
แล้ว
ครับผม
ชนะเลิศรองอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ไฟต้องมีไหมไฟ
อ๋อครับผม
ใช้กับ
ใช้กับกองไฟฮะตัวนี้
กองไฟเลยฮะอาจารย์ไม่ต้องมีแก๊สมา
อ๋อ
ส่วนทางนี้ค่ะรางวัลชนะเลิศ
ถึงชนะเลิศ ครับ
มีชื่อว่าอะไรคะผลงานชิ้นนี้
Chili Pack ครับ
Chili Pack ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหม้อแล้วก็ พวก วัสดุสำหรับใส่พวกวัตถุดิบ
ครับ
อ๋อ
อะไรพวกนี้ครับ
แล้วเปิดมาข้างในมีอะไรบ้างฮะไหนลองยกมาดู
สามารถ ต้ม
ยกไปหมดเลย
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ตรงนี้จะเป็นชั้นอเนกประสงค์อะครับ
อธิบายเลยฮะ
ก็
อืม
ครับ
คือจะใส่พวกไข่ไก่หรือใส่อะไรที่เราอยากใส่ก็ได้น้ำจิ้มช้อนส้อมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ตะแกรงนั่นอะไรครับ
ตะแกรงนี่ก็คือจะออกแบบมาให้ถอดประกอบได้ครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปกันกี่คนหรือเราต้องการตะแกรงใหญ่ขนาดไหน
อ๋อ
อ๋
ครับ
อ๋อไว้ปิ้ง
อ
สมมุติ
บาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าเกิดไปกันเยอะก็จะใช้ตะแกรงเยอะ
ฮะ ปึ๊บแล้วมีเตาแก๊สเป็นแก๊สเล็กๆอย่างนั้นนะฮะ
เป็นเตาแก๊สเล็กๆครับสามารถถอดประกอบได้คือความจริงจะรวมกันอยู่ในอันเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อเหรอประกอบนั้น
เลย
ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ทั้ง3อย่างนี้
ได้หมด
โอ้
นะคะ
แล้ว
โห
สามารถทำได้หลายแบบ
ข้างล่างล่ะข้างล่างล่ะอันนี้อะไรอีกนี่
โอ
มาก
อันนี้เป็น้จานเหรอครับ
อันนี้จะเป็นจานครับ
ค่ะ
อ๋อ
โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยเอา
ค่ะเป็นน้องๆนะคะที่เป็นเยาวชนนี้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะคิดแต่ในเรื่องที่ดีๆแหม่ต้องขอบอกว่าอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้ค่ะ
ฮะ
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ของจริงเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอาไป develop
จะผลิตไหมใช่ไหม
อ๋อ
เอาล่ะ
แต่เป็นแนวความคิดที่ดีๆมาฝากกันเห็นฝีมือของนักออกแบบนี่ยังเป็นนักศึกษานิสิตนักศึกษาอยู่เลยนะครับอนาคตก็จะมีนักออกแบบเก่งๆในเมือง
ค่ะ ใช่ค่ะ ไกลเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไทย
ทุกอย่างนี่คือเบาด้วยใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ต้อง
ครับ
เบาด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้อง3คนนะคะที่เอาผลงานมาให้เราดูแล้วก็ฝากชวนน้องๆด้วยดีกว่าว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้คิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าแสดงออกยังไงบ้าง
ครับ เชิญเลยครับ
ก็
ขอฝากนิดนึงนะคะ
ครับสำหรับ ทุกไอเดียครับไม่มีคำว่าผิดครับถ้าเกิดว่าเราแค่คิดอะไรที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีแล้วครับ
โอ
ครั้บ
ค่ะ
ขอบคุณและชื่นชมนะครับขอบคุณน้องๆครับ
ค่ะ
อ้าวเฉลย
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่
มาดูค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
มาดูกันที่คำถามนะคะสรุปแล้วสุนัขที่ถูกทำร้ายจนขาพิการนะคะก็คือเจ้านวลค่ะขอไข่ค่ะแล้วก็จะมี5ท่านนะคะที่จะได้ไปชมการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติที่เมืองทองธานีค่ะแล้วก็ได้ปฏิทินพุทธทาสไปด้วยค่ะ
เจ้านวลฮะ ใช่ครับ 5 ท่านนี้จะได้ปฏิทินท่านพุทธทาสนะฮะส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับบัตรเดี๋ยวทีมงานก็จะติดต่อกลับไป
ค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วฮะอาจารย์
เอา ครับงั้นก็ลากันไปก่อนครับเจอกันวันจันทร์ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
เธอยังห่างไกล ได้โปรดรู้เอาไว้ ก้าวรวมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ก้าวรวมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน
ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 5 ธันวาคม 2552 วันที่ 5 ธันวาคมเวลา